ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ได้ของเราแก้ได้ นี่นะครับ
นี่มีน้ำเก้าศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดแปด
นี่
อ่า มีน้ำกระเจี๊ยบ ลำไย โอ้เขาใส่นมสดเพิ่มไปอีกนะเธอ
ซื้อครบ ซื้อครบห้าสิบบาทก็ได้หนึ่งใบนะฮะ
นี่เขาใส่นม
ไปก่อน
เปล่าหรอก เราอยากกินทั้งสองน้ำนะ เราก็เลย สั่งน้ำนมด้วยแล้วก็มากินของพี่เอก มาเจ
สวัสดีครับ ปักหลัก Channel นะฮะคลิปนี้ปักหลัก Channel เราก็มา
นี่น้องวีมาถ่ายนี่ก่อนนะคะ
ร้าน ร้าน สมาชิกในครอบครัวปักหลัก Channel นะครับหนึ่งร้านนะ
ได้อ่ะเดี๋ยวให้เป็นพิธีกรวันนี้
นี่นะครับก็นี่นะครับร้านกาแฟโบราณนะลัคกี้กาแฟโบราณไหนน้องวิหวัดดีใหม่เมื่อกี้กล้องพี่แทนขึ้นไป
สวัสดีค่ะ
หวัดดีใหม่นี่นะครับอันนี้เป็นเป็นพิธีกรคู่นะประจำปักหลัก Channel นะครับ
ใช่
สวัสดี
อ่า
นะคะอ่ะ
แล้วมือนี้
วันนี้มาที่ไหนมาที่ไหน
ไม่ใช่แล้ว
มาที่ไหนมาที่ไหน
วิมาที่ไหนคะลูก
เอ่อมาที่ไหน เธอเรามาที่ไหน
ตลาดไนใหญ่
ตลาดไหนใหญ่นะครับ อยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหนตลาดเนี้ย
ตลาดไนใหญ่ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองสองนะครับ ก่อนถึงซาฟารีเวิลด์
ก่อนถึงซาฟารีเวิลด์นะครับอ่านี่ก็เป็นกาแฟโบราณนะครับ
นี่ ร้านอะไรลัคกี้นะคะ
ร้านลัคกี้
กาแฟโบราณนะ
เดี๋ยวเราดูพี่เขาทำนะครับ
เปิดเพลงอ่ะ พี่พี่คะพี่เอกตัดออกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ได้ของเราแก้ได้ นี่นะครับ
นี่มีน้ำวันนี้ด้วยนะคะพี่
นี่เป็นโอเลี้ยงใช่ไหม
อ่านี่เป็นโอเลี้ยงยกล้อครับ
โอเลี้ยงยกล้อนะครับเดี๋ยวโอเลี้ยงยกล้อนี่ของใคร
ของน้องพี่เอง
ของน้องวิ
อ๋ออยากยกล้อนะคะคืนนี้ก็อยากยกล้อนะคะ
นี่ อยากยกล้อเมื่อคืนที่เจไม่ได้ยกล้อให้เหรอ
เมื่อคืนไม่ได้ยกล้อ
<laughs> นี่นะครับ แล้วก็ของผมเอา เอาเน็ตเย็นนะครับ
พี่ชื่อคุณอะไรคะ
กุ้งครับ
พี่กุ้งนะคะ
พริกกุ้งนะครับแล้วก็
พี่พี่พี่ของพี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะคะ
คุณพิษครับ
คุณพิษอ่าคุณพิษนะครับ
นะคะ อันนี้มาแทนมาเรามาแล้วนะคะพี่พิษนะคะเรามาแล้วนะคะ
นี่
ร้านนี้นะคะ
นะครับก็ร้านพี่พิษนะก็เป็นสมาชิกในปักหลัก Channel ของเราด้วยนะครับนี่เป็นครอบครัวปักหลัก Channel
ครอบครัวปักหลัก Channel
นะครับ
นี่เขามีน้ำมะตูมด้วยนี่ ใช่
นี่โอ้โหมีนอกจากมีกาแฟก็จะมีมะตูมกระเจี๊ยบลำไยนะครับ
โทร โทรสั่งได้ด้วยนะคะศูนย์เก้าห้าสี่เก้าศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดแปด
นี่
อ่า มีน้ำกระเจี๊ยบ ลำไย
นี่นะครับ ก็เป็นแบบโบราณโบราณเลยนะครับ
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะคะแบบปั่นอย่างเงี้ย
อ๋อมีปั่นอันนี้
จะกินอะไร กินนมใส่อันนี้ไหมจะกินอันนี้ไหมอร่อย
นี่ได้แล้วนี่นะครับ
นี่เป็นไงรสชาติ
อันนี้เป็นยกล้อยกล้อ หน้าลอยไหมยกล้อหน้าลอยไหม
อันนี้เท่าไหร่คะ
ยกล้อก่อน
ยกล้อก่อนนะคะ
คืนนี้ไม่หลับไม่นอนแล้วค่ะ
แน่นอนนะคะ
<laughs>
ค้าง
ได้ยกล้อนะคะ
ได้ยกล้อแล้วนะ
อ่ะพี่เอกสั่งน้ำอะไรคะ
นี่สั่งแล้วโอ้เขาสั่งแล้วเป็นเน็ตเย็นนะครับ
อ่า ในกาแฟเย็นนะครับ
ใช่ครับ
พี่เจเอาอะไรคะลูก อันนี้แบบมีแบบปั่นไหมคะ
อ่ามีครับ
อ่าเดี๋ยวเราเอาปั่น
นี่มีมีแบบปั่นด้วยนะฮะ นี่ครับก็สำหรับที่ตลาดนะครับก็มีของขายเยอะแยะเลยนะแล้วก็มีที่นั่งทานด้วยนะครับ
พี่เอกสั่งอะไรคะไม่พ้นกาแฟนะช่วงเช้านะคะ
สั่ง ใช่สั่งสั่งเน็ตเย็นนะครับ
ร้านเปิดกี่โมงคะแฟนไปที่
ตีห้าครับผม
ตีห้านะครับอ๋อตีห้าก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับมา
ตีห้านะคะ ได้แล้วก็โทรสั่งได้นะช่วงเช้านะ
ดื่มกาแฟ นะครับ
เขาจะมีแบบเป็นสูตรโบราณนะคะ อันนี้เป็นแบบสูตรโบราณใช่ไหมคะ
อ่านี่เป็นเนสกาแฟครับ
นี่เป็นเนสกาแฟนะครับ
เนสกาแฟนะคะ
พอดีอยากอยากกินเนสเย็นนะครับ แต่ว่าของพี่เขาก็จะมีสูตรโบราณ
อันนี้โปรโมชั่นยังมีอยู่ไหมคะ
มีอยู่ครับมีอยู่
นี่แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
นี่นะอันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะ
ครบห้าสิบบาทแลกซื้อสินค้าราคาถูกนะคะ
นี่นะครับ
เก็บไว้ครบสองใบเพื่อแลกซื้อราคาถูกหนึ่งชิ้นราคาถูกหนึ่งชิ้นนี่คืออะไรคะ
อ๋อนี่เป็นเป็น
อ่าเดี๋ยวโปรอยู่ด้านนู้นนะครับบนโต๊ะ
อ๋อ
นะ อ๋อ
อ๋อ
ก็เป็นโปรของตลาดใช่ไหมครับ
โปรถูกมากครับตอนนี้
นี่ ซื้อครบ
โอ้เขาใส่นมสดเพิ่มไปอีกนะเธอ
ซื้อครบห้าสิบบาทก็ได้หนึ่งใบนะฮะ
นี่เขาใส่นมสดเพิ่มไปอีก
ใช่ก็กาแฟเน็ตก็ใส่นมสดด้วย ใส่นมข้นแล้วก็ชงชงเสร็จแล้วก็มาใส่นมสดนะครับ
กะทิห้าบาทกะทิห้าบาท กะทิกะทิเก้าบาท
อะไร
กะทิกล่องเก้าบาท
ก็มาแลกนะพี่เอกพามาแลก
อันนี้พี่พี่พิษไม่อยู่อ่ะไป
อ่ายังไม่มาครับมาสิบโมงครับผม
อ๋อยังไม่มา มามากี่โมงนะ
สิบโมงครับ
มาสิบโมงอ๋อเดี๋ยวเขาน่าเราได้มาสิบโมงนะครับ
แต่เมื่อกี้เราเห็นในเฟซนะเหมือนไปเที่ยวกันมาเพิ่งไปเที่ยวกันมานะคะแซวนะแอบแซวพี่นะ
นี่นะครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวหนูเอาแอปเปิลนะคะแอปเปิลตัด
นี่ ก็มีน้ำนอกจากมีกาแฟก็มีน้ำผลไม้ด้วยนะครับ
มา อ่ะเป็นยังไงคะเดี๋ยวเราชิมให้ก่อนนะคะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องบัวชิมกาแฟก่อน
เปล่าหรอก เราอยากกินทั้งสองน้ำนะ เราก็เลย สั่งน้ำนู้นด้วยแล้วก็มากินของพี่เอกนะ
อืมเป็นไง
อืมเข้มข้น
เข้มข้นนะ
ใช่
พอแล้วมั้ง <laughs> แย่งกันแย่งกันแย่งกัน
เข้มข้นเข้มข้นนะคะแล้วดูของน้องพี่เดี๋ยวขอ พี่เอกยกล้อ
นะ นี่เดี๋ยวน้องบัวกินยกล้อนะ เป็นไง
แซ่บมาก
แซ่บมากนะครับ นี่เป็น น้ำแอปเปิลนะครับ แอปเปิลปั่น ก็สำหรับตลาดน้าใหญ่ก็เป็นตลาดเพิ่งเปิดเนาะ ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะของครอบครัวปักหลัก Channel นะครับก็ร้านกาแฟโบราณนะครับลัคกี้นะ ก็มีมีหลายน้ำเลยนะครับนอกจาก นอกจากจะมีกาแฟนานาชนิดแล้วนะก็ยังจะมีน้ำปั่นอีกหลายๆประเภทหลายๆชนิดเลยนะครับ มีโยเกิร์ตมี
อย่างอย่างนี้เท่าไหร่คะ
นมสดหลายอย่างเลยนะ
อย่างนี้สามสิบบาทครับ
แอปเปิล
แอปเปิลนี้สามสิบบาทนะครับเป็นแอปเปิลปั่นนะฮะ
สามสิบบาท
วันนี้เรามาเช้าไปไม่เจอพี่พิษนะ
โอ้น่ากินนะ
นี่อื ม
ปั่นละเอียดมากเลยอ่ะ อ๋อถ้าเป็นแบบปั่นคือสามสิบถ้าเป็นกาแฟเนสเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ
อ่ายี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
ห้าบาท ที่ร้านจะมีน้ำตั้งแต่ยี่สิบบาทไปถึงสามสิบใช่ไหมคะ
ครับผม
โหให้ดูแบบพูนๆนี้เลยนะ
อ่าฝา
ปิดฝากันไม่ได้เลยนะคะ
ปิดฝา
พอดีฝาเดียวหมดนะครับ
อ๋อได้เลย
อ๋ออ่าเดี๋ยวให้บัวดูดก่อนเดี๋ยวค่อยปิดฝาทีหลัง
อืมหืมเดี๋ยวเมนูต่อไปที่เจกินอะไรนะ
นี่ พี่เจนน้ำอะไร
บูเลมอน
บูเลมอนนมนะ พี่เจนะ
อร่อย
นี่ของพี่เจจะเป็นบูเลมอนนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวก็กินไปก่อนแล้วเนี่ย
เออ อ๋อให้ค่า
ก็สำหรับในในตลาดนะก็มีมีหลายอย่างเลยนะฮะ ก็ท่านที่แวะเวียนเข้ามานะก็ยังไงฝากร้าน กาแฟโบราณนะครับ ร้านของพี่พิษนะเป็นหนึ่งในสมาชิกปักหลัก Channel นะ ในครอบครัวปักหลัก Channel นะครับ
อันนี้แบบปั่น
เป็นแบบปั่นนะครับ เป็นน้ำ น้ำอะไรนะน้ำบูนะ
น้ำบัวเลยนะ
บูเลมอนนะ
โอนมันลม
อร่อยมาก อ๋อใส่นมด้วย
นี่ใส่นมด้วยนะครับ บูเลมอนใส่นมนะ
โอ้ใส่สองนมเลยนะคะ
ต้องต้องสองนมใช่ไหม
ใช่ต้องสอง
นมนมเดียวไม่ได้นะ
ไม่ใช่เดียวไม่ได้มันแหว่ง
<laughs> มันแหว่ง
น่ากิน
อืมสีสันน่าทานมากน่าน่ากินมากเลย
มันเป็นเหมือน smooth เลยนะเพราะว่าปั่นละเอียดมากอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องถามยี่ห้อเครื่องปั่นนะคะ
<laughs> ปั่นดีมากเลยนะครับเครื่องปั่นโตโต้ฮะโตถ้าผู้ใหญ่โตโต้ดูอยู่นะก็ สนับสนุนปักหลัก Channel ได้นะครับ ปั่นออโต้นะ
ว้าว
นี่โหแบบล้นพูนๆอีกแล้วนะครับ
Slurpee
เหมือน Slurpee เลยนะ
เท่าไหร่ครับ สามสิบบาท สามแก้ว
กาแฟด้วยกาแฟ
แก้ว แปดสิบห้าบาท
อืมครับแปดสิบห้าบาทนะฮะ
อันนั้นด้วยใช่ไหมน้ำยกล้อด้วยแล้วนะ
อันนั้นอันนั้นน้องวิยกล้อจ่ายแล้วนี่ไหนขนาดที่เจที่เจชิม สุดอือหือ อืมมีไปแย่งน้องอีก เป็นไงเป็นไงรสชาติ
เปรี้ยวอมหวานนุ่มละมุน
เปรี้ยวอมหวานนุ่มละมุนนะครับ อืม โอเคก็ยังไง
ให้พี่เขาฝาก
ฝาก ฝากร้านด้วยนะครับร้านกาแฟโบราณนะครับ
ลัคกี้กาแฟโบราณครับ
ลัคกี้กาแฟโบราณนะครับ
อ่าหนึ่งกุมภาเดี๋ยวฝากร้าน พิซซ่าเวียดนามด้วยนะครับ
อ๋อยังมีพิซซ่าเวียดนามด้วย
เดี๋ยวจะเปิดพิซซ่าเวียดนามกับหอยทอดนะครับ
กับหอยทอดนะครับอ๋อโอเคเดี๋ยวอ่าพิซซ่าเวียดนามมาแล้วก็หอยทอดมาผมมาถ่ายอีกนะครับ
ครับผม
นะฮะก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวต้องนัดนัดพี่พิษด้วย <laughs> รอบนี้มาไม่ได้นัดนะไม่เจอนะกะจะมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อย โอเคก็ยังไงขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ นี่ฮะ อยู่ที่ตลาดไนท์ใหญ่นะฮะ นี่นะครับ กาแฟโบราณลัคกี้กาแฟโบราณนะครับก็เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับสอบถามเส้นทางได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ